ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นและเศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดา สร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นและเศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์แล้วนะครับที่ประเทศไทยนะครับวันอาทิตย์ที่ ห้านะครับ เดือนตุลาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ช่วงนี้ข่าวที่เป็นเรื่อง ที่พี่น้องให้ความสนใจนะครับทั้งคนที่รักเจ้าและก็คนที่ไม่รักเจ้านะครับ ก็คือเรื่องของ ข่าวในพระราชสำนักนะครับ ก็เป็นเรื่องสุขภาพของประมุขของประเทศนะครับณวันนี้ ว่าจะไปรอดไม่รอดแหละนะครับ บางส่วนก็คอยดีอกดีใจนะครับ <laughs> อืม แต่หลายส่วนที่จงรักภักดีก็คงจะเป็นห่วงเป็นกังวล ส่วนที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องก็คงจะนะครับ มี จิตใจตุ้มต่อมตุ้มต่อมนะครับคงต้องคิดกันแล้วว่าจะเอายังไงดี นะครับจริงๆแล้วเรื่องของกษัตริย์ถูกจับเอามาเป็นตัวประกันนะในทางการเมืองเนี่ย เกิดขึ้นนะครับในยุคสามก๊กก็มีนะครับ ก๊กต่างๆแย่งอำนาจกันนั้นยังไงก็ต้องชูสถาบันกษัตริย์เอาไว้แต่ถามว่าสถาบันกษัตริย์นั้นดีแล้วก็ทำให้เกิดความสงบจริงจังหรือไม่นะครับที่จริงแล้วก็คือเป็นส่วนหนึ่งของปัญหานั่นเองนั่นคือในประเทศจีนนะครับ สำหรับประเทศไทยเองก็หนีไม่พ้นนะครับ สถาบันกษัตริย์นั้น ยิ่งกว่าที่จีนอีกนะครับเพราะว่าเป็นศูนย์กลางของปัญหาแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งโดยตรง ทีนี้เอาละเราตัดในเรื่องนั้นออกไป ส่วนที่ผมจะชวนคิดชวนคุยวันนี้ก็คือในเรื่องของ การเจ็บป่วยของประมุขของรัฐเนี่ยนะครับ ทั้งกษัตริย์ภูมิพลและก็ราชินีสิริกิติ์นะครับ ขออภัยครับไมค์มันเบาไปนิดนึงนะครับ มีคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ นะครับ กษัตริย์ภูมิพลและก็พระราชินีสิริกิติ์เนี่ย ในแง่ของการเจ็บป่วยนั้น ถ้าสมมุติว่า มีอาการ รุนแรงมากๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องเร่งด่วนต้องเข้าพยาบาลเร่งด่วนเนี่ยก็เห็นว่าไปซื้อ เฮลิคอปเตอร์มานะครับ อย่างพิเศษเลยนะครับ แต่ทำไมนะงานนี้ เข้ามาในกรุงเทพนั้นก็กลายเป็นว่าเข้ามานะรถยนต์พระที่นั่ง คุณตาสว่างเนี่ยได้มีข้อมูลที่น่าสนใจหลายเรื่องนะครับผมเข้าไปดูแล้วเนี่ยเห็นเรื่องนี้นะครับมันปัจจุบันทันด่วนก็เลยให้ความสนใจ คุณตาสว่างบอกว่าปวดหลังต้องนั่งเมบักนะครับปวดหลังต้องนั่งซิคอสกี้นะครับซึ่งในเป็นเครื่อง นะเครื่องบินลำที่ว่าเนี่ยนะครับ ที่ข้างบนที่อยู่ในรูปตรงนี้ข้างบนทางขวามือนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องนั่งรถตู้ไม่ได้นั่งเมบัคหรือว่าไซคอสกี้นะครับแล้วจะซื้อมาทำสากกระเบือกระเบืออะไรสากกระเบืออะไรทำไมนะครับ เมบัคในรุ่นคันละ แปดสิบล้านนะนั่นรถนั่งอย่างดีนะครับ อืมคันละแปดสิบล้านเออทำไมไม่เอามาใช้ ส่วนซิคอสกี้เป็นเครื่องบินราคาลำละสิบเจ็ดล้านเชียว นะครับหรือประมาณ ห้าสิบเอ่อห้าร้อยสิบล้านบาทนะครับซื้อมาสามลำก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ล้านบาท ยังไม่รวมค่าโรงเก็บค่าดูแลรักษาค่าน้ำมันอีกนะ ในทางกลับกันเงินจำนวนนี้เรามาทำอะไรได้บ้างนะนี่ชวนคิดเลยนะครับเนี่ยผมว่าเข้าท่านะครับ เงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทเนี่ยนะ ถ้าค่าก่อสร้างสถานีอนามัยแบบสามแปดศูนย์สาม สทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ราคาตกแค่หลังละ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาท นะครับ เป็นอาคาร คลสฐานรากตอกเสาเข็มยกพื้นลอยใต้ถุนสูงหลังคากระเบื้องใยหินลอนเหล็กนะครับพื้นที่ขอสลนะครับคอสล คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับผิวขัดมัน ฝ้าเพดานไม้อัดยาง บันไดขึ้นทางด้านหน้าห้องน้ำรวมอยู่ในอาคาร ไฟฟ้าประปาทาสีและมีรางน้ำรอบอาคารเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสองศูนย์ ตารางเมตร นะครับถ้าไปสร้างอาคารนะครับอาคารหลังหนึ่งเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ หกแสนแปดหมื่น นะครับ ไอตัว ตัวไซคอสกี้เนี่ยนะซื้อมาสามลำเนี่ย เท่ากับสามารถจะมาสร้างสถานีอนามัยนี้ได้ สองพันสองร้อยยี่สิบ หลังนะครับ แปลว่าจะดูแลประชาชนได้เนี่ยประมาณสองล้านคน นะครับ อาคารเรียนถ้าไปเทียบเป็นอาคารเรียนนะครับ ถ้าเป็นอาคารเรียนและอาคารประกอบแบบมาตรฐานเนี่ย ของตามมาตรฐานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมัธยมศึกษาเนี่ย ราคาตกอยู่ นะ หลังละ ห้าล้านบาทนะครับเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้นขนาดแปดห้องเรียนพี่น้องลองดูนะครับสองชั้นแปดห้องเรียน ตามแบบหนึ่งศูนย์แปดล นะครับ ชั้นล่างใต้ถุนโล่งเนื้อที่ไม่น้อยกว่า หกร้อยหกสิบเก้าตารางเมตร ชั้นบนนี่เนื้อที่ไม่น้อยกว่าหกร้อยหกสิบเก้าตารางเมตรนะครับ โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กฐานรากตอกเสาเข็มโครงหลังคาเหล็กฉากนะครับมุงกระเบื้องใยหินพื้นชั้นล่างคอนกรีตเสริมเหล็กพื้นชั้นบนใช้พื้นสำเร็จรูปหรือคอนกรีตเสริมเหล็กหล่อกับที่ มีฝ้าเพดานกระเบื้องใยหินแผ่นเรียบผนังฝาเนี่ยก่ออิฐฉาบปูนเรียบ ห้องน้ำส้วมเครื่องสุขภัณฑ์เคลือบขาวมีที่ดื่มน้ำ มีไฟฟ้าประปาการระบายน้ำและทาสีคุรุภัณฑ์มาตรฐานประจำห้องเรียน ทั้งหมดนี่นะครับ เนี่ย ราคาประมาณห้าล้านบาท แล้วไอ้เครื่องบินสามลำที่แทนที่จะเอามาส่งพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยกับราชินีตอนป่วยเนี่ยนะ ปรากฏว่าถ้าเอามาสร้างอาคารเรียนมัธยมเนี่ย แปดห้องเรียนอย่างที่ว่ามาเนี่ยจะได้สามร้อยหกหลังนะครับ แล้วมัธยมนี่ถ้าเป็นระดับนะ อำเภอนี่ก็โอ้โหนะได้สามร้อยกว่าอำเภอนะครับ แล้วก็ สามร้อยกับหกหลังเนี่ย จะบริการนักเรียนเนี่ย เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย คนต่อปี แล้วก็เนี่ยอาคารเรียนแต่ละหลังนี่มีอายุยี่สิบปีนะครับแปลว่านักเรียนจะได้ใช้เนี่ย โอ้โหเป็นหนึ่งล้านสี่แสน ห้าหมื่นคนเลยทีเดียวนะครับสำหรับ ถ้าเอาเงินที่ซื้อสามเครื่องนั้นนะครับมาทำตรงนี้ นี่เขายังคิดไปอีกนะครับถ้าเกิดว่า เอาแทนที่จะซื้อเนี่ยก็เอามาช่วยเหลือ พี่น้องน้ำท่วมเนี่ยนะ สามพันเอ่อสามสามแสนกับหกหกร้อยครอบครัวเนี่ย ก็ซึ่งก็มีคนทั้งหมดประมาณพันสองเอ่อหนึ่งล้านสองแสนคนนะ ก็จะมีกำลังใจสู้ต่อไปอีกเป็นล้านล้านคน นะครับ เขาก็เขียนความเห็นตอนท้ายว่าหากเสียสละจริงทุ่มเทเพื่อประชาชนจริงปิดทองหลังพระจริงเหนื่อยเพื่อประชาชนจนไม่เคยยิ้มจริงคงไม่เอาเงินประชาชนไปฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายอย่างนี้หรอก โอ้ยนี่แค่เครื่องบินนี่นะครับนี่คิดแค่พันห้าร้อยนะครับ แต่งบเชิดชูนี่เขาบอกว่า ปีล่าสุดในปีห้าแปดนี่นะครับ งบเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย เล่นกัน วินาทีละห้าร้อยกว่าบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบห้าบาท มีคนเขาคำนวณมาแล้วนะครับ พูดตุ๊บเนี่ยนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ทุกครั้งที่นับเนี่ย เงินที่ใช้กับการเชิดชูเกียรติพระสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ จากปีก่อนนะครับสมัยยิ่งลักษณ์นั้นสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้เป็นห้าห้าห้าครับ วินาทีแต่ละวินาทีที่ที่นะเรานับไปเนี่ย เงินออกไปแล้วครับสำหรับไปใช้เพื่อเทิดทูนสถาบันกษัตริย์เนี่ยห้าร้อยห้าสิบห้าบาทครับ อ้าวนี่เป็นข้อมูลนะครับใครไม่เชื่อก็ไปตรวจสอบเองนะครับไปตรวจสอบเองแล้วนี่กรณีที่เจ็บป่วยเนี่ยก็กะว่าจะมา ใช้งานเต็มที่เพื่อ นะไม่ให้ประมุขของประเทศนั้นอยู่ในอันตรายนะครับไม่ลำบากแต่วันนี้ทำไมเครื่องบินสามลำนั้นมาใช้ไม่ได้ จะเป็นเหมือนเครื่องบินก่อนๆที่เคยซื้อหรือว่า นะ อุปกรณ์การรบหลายอย่างที่ซื้อมาแล้วใช้การไม่ได้หรือเปล่านะครับนี่ก็ต้องตั้งคำถามนะครับต้องตั้งคำถามไปเงินจำนวนมากมายมหาศาล นะครับ เอาละก็จะชวนคิดชวนคุยสั้นๆอย่างนี้นะครับพี่น้องมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับข้างใต้วิดีโอนี้ก็สามารถจะนะครับส่งข้อความกันมาได้นะครับก็ให้พี่น้องไปคิดไปคุยกันต่อนะครับจริงไม่จริงนะครับพี่น้องต้องช่วยกันสืบค้นมานะครับ ก็แล้วเราจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากแล้วก็เห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ส่งกันต่อไปกันแล้วกัน นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ